ยินดีต้อนรับกลับมาที่ RevForge ช่องที่เราจะพาคุณเจาะลึกโลกของรถยนต์ เอส ยู วี และรถกระบะที่กำลังจะกำหนดอนาคตขององค์การขับขี่ หากคุณคือคนที่หลงใหลในยานยนต์ที่ผสมผสานพลัง เทคโนโลยีและความน่าเชื่อถือนี่คือที่ของคุณอย่าลืมกดติดตามและอยู่กับเราต่อไป เพราะวันนี้เราจะพูดถึงหนึ่งในรถกระบะที่แข็งแกร่งและไว้ใจได้มากที่สุดในโลก นั่นคือ Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา Isuzu D-Max เป็นชื่อที่หมายถึงความแข็งแรง ความทนทานและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ไม่ว่าจะถูกใช้เป็นรถทำงานหนักในอุตสาหกรรมต่างๆ หรือเป็นรถกระบะสำหรับครอบครัวและนักเดินทาง D-Max ก็พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่อเนกประสงค์ที่สุดในโลก และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก Isuzu ได้พัฒนาทุกสิ่งที่ผู้คนชื่นชอบให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น สร้างรถกระบะที่ทั้งแกร่งฉลาดและล้ำสมัยกว่าที่เคย สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาใน D-Max สองพันยี่สิบหก คือดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นและดุดัน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ดีไซน์ทันสมัยไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยวพร้อมไฟ daytime เสริมบุคลิกบึกบึนด้วยกันชนดีไซน์ใหม่ ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายชัดเจนบ่งบอกความดุดัน มองจากด้านข้างจะเห็นซุ้มล้อใหญ่ สัดส่วนกำยำและเส้นสายที่แข็งแรงชัดเจนส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ฝากระบะถูกออกแบบใหม่พร้อมกันชนที่มีบันไดในตัวเพื่อขึ้นลงกระบะได้สะดวกขึ้น ภาพรวมแล้วรถคันนี้ดูทรงพลังพอๆกับสมรรถนะที่มันมอบให้ ก้าวเข้ามาในห้องโดยสารแล้วคุณจะเห็นว่า Isuzu ให้ความสำคัญกับความสบายและเทคโนโลยีมากแค่ไหน ภายในของ D-Max สองพันยี่สิบหก หรูหราก็ว่าที่เคยวัสดุ soft touch และการตกแต่งระดับพรีเมียมจัดวางอย่างลงตัว คอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายส่วนผู้ขับขี่ได้เรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ปรับแต่งได้ตามต้องการ ในรุ่นท็อปจะมีเบาะหนังแท้เบาะนั่งระบายอากาศระบบเสียงพรีเมียมและไฟ ambient ที่สร้างบรรยากาศหรูหราแต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงความเป็นรถใช้งานจริง ด้วยพื้นที่เก็บของหลายตำแหน่ง ช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี ที่ชาร์จไร้สายและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังทำให้ทุกที่นั่งนั่งสบายตลอดการเดินทาง ไฮไลท์อีกอย่างคือความสบายในการนั่ง Isuzu ได้ปรับปรุงเบาะแถวสองใหม่ให้รองรับการนั่งนานๆได้ดียิ่งขึ้นพร้อมพื้นที่วางขามากขึ้นการเก็บเสียงก็ดีขึ้นด้วยทำให้ห้องโดยสารเงียบแม้ขับบนความเร็วสูงหรือถนนขรุขระ ด้านสมรรถนะคือหัวใจสำคัญของ D-Max และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังยังคงมีเครื่องยนต์หลายตัวเลือก แต่ข่าวใหญ่คือการมาของขุมพลังไฟฟ้าเสริม Isuzu เปิดตัวเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรพร้อมระบบ Mild Hybrid ที่เพิ่มความประหยัดน้ำมันแต่ยังคงแรงบิดมหาศาลตามสไตล์ D-Max ในบางประเทศยังมีรุ่นดีเซลไฮบริด สองจุดห้า ลิตรที่ให้สมดุลระหว่างกำลังและความประหยัด สำหรับสายที่ชอบพลังล้วนเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรแบบดั้งเดิมยังคงอยู่ให้แรงม้าและแรงบิดสูงสามารถบรรทุกหนักลากจูงและลุยออฟโรดได้สบายเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก จังหวะและเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะที่เปลี่ยนได้ลื่นไหลและช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น ความสามารถในการลุยก็ได้รับการยกระดับเช่นกัน D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแชสซีเฟรมขั้นบันไดที่แข็งแรง ระยะความสูงใต้ท้องรถมากขึ้นและระบบกันสะเทือนที่อัปเกรดใหม่ รองรับการขับทุกเส้นทางมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบให้เลือก เช่นโคลนทรายกรวดหรือหิมะพร้อมระบบควบคุมความเร็วลงทางชัน ระบบช่วยออกตัวบนทางชัน และระบบควบคุมการยึดเกาะที่พัฒนาขึ้น ไม่ว่าจะลุยน้ำปีนหินหรือฝ่าทะเลทราย D-Max ก็ไปได้ทุกที่ บนถนนเรียบ D-Max ขับสบายกว่าที่เคย Isuzu ปรับช่วงล่างให้ซับแรงสะเทือนดีขึ้น ลดการกระแทกและแรงสั่นสะเทือนแต่ยังคงความแข็งแรงตามสไตล์กระบะ การควบคุมพวงมาลัยก็ดีขึ้นทำให้มั่นใจทั้งในเมืองและบนทางหลวง ด้านความปลอดภัย D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบช่วยขับขี่ล่าสุดในชื่อ Isuzu Intelligent Safety ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง พร้อมถุงลมรอบคันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์